ก็คือไอเวลา turn ของมันจะลบลงมาสามวิมั้ง นี่ไม่แน่ใจ เย่ชนะแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทรัพยากรมาด้วยนะ แฮมันเป็นของเราทั้งหมดเลย ออกมาเอามาให้หมด stamina เราน้อยมากเลยนะ มันคือมันไม่น้อยอะแต่มันลดไวมากอะ นี้สามตัวผมไม่น่าไหวอะ แล้วมันมีแร่เหล็กด้วย ว่าช่วงแรกๆเราอาจอุ้ยขุดไม่ได้ โอเค เรากลับก่อนก็ได้ ขายไข่นะ พอเรามีเงินหนึ่งร้อยแล้วนี่ ได้มาตอนไหนวะ <laughs> ได้มาตอนไหนเนี่ย แต่จากที่อ่านรายละเอียดคือเขาไม่ได้กำหนดฤดูกาลเลยนะ เรื่อง อ๋อ นี่นี่นี่มีกำหนดอยู่ข้างล่าง โอเค ผมก็ไม่เห็นไง ในปลูกฤดูใบไม้ผลิกับ อ่า ฤดูใบไม้ แปลว่าส่วนใหญ่คือจะปลูกได้สองฤดูใช่ไหม เพราะว่าเกมนี้มันมีแค่สามฤดูนะ อ่า มันไม่มี อ่า เรียกอะไร มันไม่มีฤดูร้อนมั้ง แต่ไม่รู้ว่าเขาเอามารวมกันหรือเปล่า มันฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูร้อนเนี่ย